สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเราเจอกันเช่นเคยในช่วงสายๆแบบนี้นะครับ วันนี้มีเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังกันนะครับในช่วงแรกของรายการก็ จะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ช่วงที่สองจะเป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินช่วงเจาะเศรษฐกิจวันนี้เนี่ยเดี๋ยวไปพูดคุยกันเรื่องของ การส่งออกข้าวนะครับตอนนี้เราไม่ใช่หมายเลขหนึ่งของโลก แล้วก็ไม่ใช่หมายเลขสองของโลกอีกต่อไปแล้วนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณชูเกียรติโอภาสวงศ์เกิดอะไรขึ้นครับคุณชูเกียรตินี่เป็นนายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยนะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับวันนี้เรื่องของบอนด์ยิลด์นะครับอายุสิบปี ของสหรัฐพุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบกว่าสิบห้าปีด้วยกันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคุยกับคุณอริยาติรณประกิจรองกรรมการผู้จัดการสมาคมตราสารหนี้ไทยหรือว่าไทย บี เอ็ม เอ นะครับในช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินครับ ธนาคารออมสินนะครับได้ปฏิบัติภารกิจธนาคารเพื่อสังคมโดยมุ่งมั่นปลูกฝังการออมอย่างมีคุณค่า อย่างต่อเนื่องและก็ยาวนานนะครับโดยมีการใช้กระปุกออมสินเป็นสัญลักษณ์เพื่อสื่อถึงเรื่องการออมเงินแล้วก็ยังเป็นของที่ระลึกจากธนาคารออมสินที่ลูกค้าจดจำนะครับ เนื่องในวันออมแห่งชาติวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับทางธนาคารออมสินได้จัดการประกวด ออกแบบกระปุกออมสินในหัวข้อที่ว่า กระปุกออมสินเพื่อความยั่งยืนซึ่งจะมีการชิงเงินรางวัลมูลค่ารวมทั้งสิ้น สี่แสน บาทนะครับโดยมีการแบ่งการประกวดออกเป็นสองประเภทด้วยกันคือประเภทสวยงาม และก็ประเภทนวัตกรรมสร้างสรรค์นะครับเปิด สำหรับเยาวชนทั่วไปตลอดจนบุคคลทั่วไปสามารถส่งผลงานเข้าประกวดได้นะครับซึ่งผลงานที่ ส่งเข้าประกวดรวมทั้งผลงานที่ได้รับรางวัลทุกชิ้นนะครับธนาคารจะนำไปพิจารณาเพื่อผลิตกระปุกออมสินในโอกาสต่อๆไปนะครับผู้สนใจก็สามารถ ติดต่อหรือว่าติดตามดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือถ้าจะส่งผลงานนะครับสามารถทำได้สองช่องทางด้วยกันช่องทางแรกเป็น ส่งทางอีเมลนะครับแล้วก็ช่องทางที่สองส่งทาง ด้วยตัวเองนะครับช่องทางอีเมลนั้น ส่งไปที่ จี เอส บี กระปุก Contest นะครับสะกดตรงตัวเป็นภาษาอังกฤษนะครับ จี เอส บี กระปุก Contest at จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ถ้าจะส่งด้วยตัวเองก็ส่งได้ที่ฝ่ายสื่อสารองค์กรอาคารสามชั้นห้าธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่นะครับหมดเขตวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ส่วนการประกาศผลจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรืออีกช่องทางหนึ่งไปทาง Facebook นะครับ จี เอส บี Society ครับ เอาละครับวันนี้ รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบ box set ไดอารี่จากธนาคารออมสินนะครับเพียงหนึ่งรางวัลเท่านั้นท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะ ส่งคำตอบของท่านมาร่วมสนุกกับทางรายการนะครับโดยส่งมาได้สองช่องทางด้วยกันช่องทางแรกเป็น เอส เอ็ม เอส แล้วก็ช่องทางที่สองเป็น Facebook Live นะครับ ทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์คำตอบและส่งกลับมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า นะครับ สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับรวมทั้ง ผู้ที่ส่งข้อความผ่านทาง เอส เอ็ม เอส เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีช่องทางละหนึ่งท่านนะครับเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีและนอกจากนี้ครับ เรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้ ออกแคมเปญพิเศษสำหรับสลากออมสินสองปีซึ่งมีให้เลือกทั้งแบบที่เป็นใบสลากแล้วก็แบบดิจิตอลนะครับออมสบายลุ้นสนุกโดยมีมีสิทธิ์ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับมูลค่ารวมสามสิบล้านบาทด้วยกันแล้วก็ ยังมีรางวัลพิเศษมูลค่าห้าสิบล้านบาทอีกด้วยนะครับการออกรางวัลพิเศษจะออกในวันที่หนึ่งธันวาคมนี้นะครับ ทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับได้ออกแคมเปญพิเศษสำหรับสลากออมสินสองปีซึ่งมีให้เลือกทั้งแบบที่เป็นใบสลากแบบเดิมหรือว่าจะเป็นแบบสลากดิจิตอลก็ได้นะครับ ออมสบายลุ้นสนุกโดยมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลมูลค่ารวมทั้งสิ้นเนี่ยแปดสิบล้านบาทนะครับแบ่งเป็นรางวัลที่หนึ่งมูลค่าสามสิบล้านบาทแล้วก็รางวัลพิเศษอีกมูลค่าห้าสิบล้านบาทนะครับโดยการออกรางวัลพิเศษมูลค่าห้าสิบล้านบาทนั้น จะมีขึ้นในวันที่หนึ่งธันวาคมนี้นะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่าสลากออมสินสองปีซึ่งมีให้เลือกทั้งแบบที่เป็นใบสลากแบบเดิมหรือว่าจะเป็นแบบสลากดิจิตอลก็ได้เนี่ยนะครับตอนนี้ธนาคารออมสินได้ออกแคมเปญพิเศษออมสบาย ลุ้นสนุกโดยมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลมูลค่ารวมทั้งสิ้นแปดสิบล้านบาทนะครับแบ่งเป็นรางวัลที่หนึ่ง มูลค่าสามสิบล้านบาทแล้วก็รางวัลพิเศษมูลค่าห้าสิบล้านบาทคำถามคือ รางวัลพิเศษมูลค่าห้าสิบล้านบาทเนี่ยนะครับจะมีการออกรางวัลเมื่อไหร่นะครับจะมีการออกรางวัลเมื่อไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่สิบเอ็ดตุลาคมครับจากจังหวัดนครนายกขอแสดงความยินดีกับคุณสุนทรีชัยพรรณนานะครับเอาละครับช่วงนี้เป็น ช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณชูเกียรติโอภาสวงศ์นะครับนายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทย เรื่องที่เราไม่ได้เป็นผู้ส่งออกข้าวเบอร์สองของโลกอีกแล้วเนี่ยนะครับตอนนี้อยู่ในสายครับคุณชูเกียรติครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณธีรพัฒน์ครับ
ครับ ครับก็แล้ววันนี้ก็มาถึงใช่ไหมฮะ
<laughs> ก็มันก็
มันต้องเป็น <laughs> เป็นอย่างนั้นแหละ
เป็นนะฮะมันก็อย่างเงี้ย
คือถ้ามองมองอย่างเข้าใจเนี่ยคุณชูเกียรติมันมันต้องมีเหตุมีผลอะไรคือเหตุอะไรคือผลนะคุณชูเกียรติฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ย เรากำลังพูดถึงว่าเรากำลัง จะอยู่ที่เบอร์สองหรือเบอร์สามใช่ไหมครับเบอร์หนึ่งนี่ไม่ต้องพูดถึงคืออินเดียอยู่แล้ว
อ่าใช่ครับ เบอร์หนึ่งไม่ต้องพูดถึงแล้ว อันนี้เชิงปริมาณนะฮะย้ำ
ใช่ใช่เชิงปริมาณนะครับตอนนี้อย่างปีนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ใหม่
ครับ
เพราะว่า ปกติเวียดนามเนี่ยนะฮะ ส่งออก เจ็ดล้านตันเนี่ยก็ถือว่าหืดขึ้นคอแล้ว
เจ็ดล้านนะฮะอืม
นะครับเพราะ ปกติเนี่ยในปีปกติเนี่ยนะครับเอ่อเพราะว่าอย่าลืมว่าประชากรเขาเยอะมากเขามีอยู่ประมาณร้อยล้านคน
ครับครับ ครับ ตอนนี้แหละฮะ
นะครับ ประมาณเจ็ดสิบใช่ครับ
โอ้
นะฮะเพราะฉะนั้นการบริโภคข้าวภายในประเทศเขาก็ค่อนข้างสูงแล้วก็การบริโภคข้าวต่อหัวเนี่ยก็สูงกว่าบ้านเรา
ครับครับ อืม
นะครับอันนี้ก็ก็เป็นข้อข้อเท็จจริงอันหนึ่ง อันนี้ถามว่าประเด็นว่าทำไมอยู่ดีปีนี้เนี่ยโอ้โหเวียดนามส่งออกเยอะมากเลย นะครับ เอ่อก็ ไปสอบถามถึงเรื่องข้อมูลแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยก็ไปเวียดนามมาด้วยนะครับ ก็ปรากฏว่าปีนี้เนี่ย เวียดนามเนี่ยซื้อข้าวเปลือกเนี่ย นะฮะจากเขมรเนี่ยจากกัมพูชาเนี่ยนะครับข้ามพรมแดนไปเนี่ย
อ่า ฮะ
ไม่ต่ำกว่าห้าล้านตัน
เดี๋ยวก่อนนะฮะของเขาผลิตเองเนี่ยเจ็ดล้านถูกไหมฮะ
ไม่ใช่ครับส่งออกเจ็ดล้านแต่ถ้าจริงๆก็ครับครับนะฮะแต่ว่าถ้าพูดถึงว่าปริมาณการผลิตของของเวียดนามนี่สูงกว่าบ้านเรา
เอาส่งออกเจ็ดล้าน ครับครับ
นะครับเวียดนามเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยปลูกข้าวได้อยู่ประมาณสัก สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้าล้านตันข้าวเปลือก
อ๋อ
นะครับในขณะที่
สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้าอ่าส่งออกประมาณเจ็ดล้านนะฮะอืม
ใช่ขณะที่ ครับบ้านเราเนี่ยปลูกอยู่ประมาณสามสิบสอง สามสิบสามล้านตันข้าวเปลือก
อ่าอ่าครับครับครับ
นะครับ ครับแต่การใช้ภายในประเทศเขาสูงกว่าเรามากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเหลือส่งออกอยู่ประมาณหกถึงเจ็ดล้านต่อปี
ครับ ครับ
แต่ปีนี้เนี่ย โอ้โหถ้าดูจากตัวเลขเนี่ย เอ่อมาถึงเดือน เก้าเนี่ยนะครับ เขาส่งออกไปแล้ว หกจุดเจ็ด ล้านตัน
อืม
นะครับในขณะที่ไทยเองส่งแค่ หกจุดหนึ่ง
ฮะ
นะครับแล้วเราก็มานั่งคิดคำนวณว่าเออถ้าถ้าในเดือนที่เหลือเนี่ยถ้าเขาส่งแค่ เอ่อเดือนละหกแสนกว่าตันเนี่ยนะครับถ้าอาจจะไปถึง แปดจุดห้า
ครับ
ปีนี้ นะครับในขณะที่ของเราเนี่ย เอ่อถ้าโดย average เนี่ยอยู่ประมาณสัก เจ็ดแสนเนี่ยเราจะได้สัก
อืม
แปดจุดสอง
ครับ
นะครับแต่ถ้าเราเอ่อมีความ ผันผวนในเรื่องของการส่งออกตรงนี้ถ้าเกิดเราส่งออกดีกว่านี้ นะครับใน สองสาม เดือนข้างหน้าเนี่ยแล้วเวียดนามเกิดส่งน้อยกว่า เราอาจจะขึ้นมาแซงเป็นเบอร์สองได้แต่ว่าค่อนข้าง สูสีมาก
อืม
ต้องบอกว่าสูสีมากนะครับเอ่อยังไม่ทราบเลยว่าจะจะเป็นยังไง
ครับ
เพราะว่า ปีนี้เนี่ยเขานำข้าวข้าวจากกัมพูชานี่เยอะมากปกติเนี่ย ในปีปกติเนี่ยเขาจะนำข้าวเปลือกจากกัมพูชาเนี่ยไปสีในเวียดนามแล้วก็ส่งออก นะครับ
อ๋อเป็นข้าวสารเลยฮะ
ในในในเป็นหาเป็นเป็นข้าวสารของเวียดนามไปแต่จริงแล้วคือเป็นข้าวที่ปลูกอยู่ในกัมพูชานะฮะในฝั่ง
อ๋อ กับ
ตะวันตะวันออกของกัมพูชา
ริมแม่น้ำโขงเลยฮะ
ซึ่งติดกับพรมแดนใช่ครับ
อ๋อครับครับครับ
นะครับพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นแหล่งผลิตข้าวข้าวขาวที่สำคัญ ของของกัมพูชานะครับแล้วก็เวียดนามนี่โอ้โหมาเหมาไปหมดปีนี้
อืม
นะครับเนื่องจากเวียดนามเนี่ยช่วงต้นปีนี้ส่งออกดีมาก
จนไม่มีข้าวกินเนี่ย
นะครับมีมีมี demand ของประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยที่เข้ามาซื้อในเวียดนามเนี่ยเยอะมาก
กับ
นะครับเพราะว่าฟิลิปปินส์เนี่ยนิยมข้าวเวียดนามไม่รู้ยังไงเราก็พยายามจะเจาะแล้วเจาะอีกเนี่ยมันเจาะยากมากนะครับเพราะว่าคนของเขาเนี่ยเหมือนกับว่า
อืม
เอ่อชินกับข้าวเวียดนามแล้ว นะครับยังไงก็เอ่อ ขอซื้อเวียดนามก่อน
ครับครับครับ
นะเอ่อ ปีที่ปีนี้เนี่ยผมว่าฟิลิปปินส์เนี่ยนำเข้าข้าวประมาณสัก สามจุดห้า ล้านตัน สามล้านห้าแสนเนี่ยนะ เชื่อไหมว่าเป็นข้าวเวียดนามเป็น ไปแล้วประมาณสักสามล้านกว่าตัน
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขานำเข้าเนี่ยเป็นข้าวเวียดนามหมด
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ย ปีนี้เวียดนามขายดีตั้งแต่ต้นปีเพราะว่าฟิลิปปินส์เนี่ยพยายามที่จะ
อืม
แค่เขาว่ากักตุนในเรื่องของข้าวเนี่ยนะครับเพราะว่ามันเรื่องของเอลนีโญอะไรพวกนี้นะฮะก็พยายามที่จะ
ครับ
play safe ไม่ไม่ให้ราคาข้าวภายในประเทศเนี่ยราคาขึ้นก็เลยซื้อค่อนข้างเยอะ
อืม
แล้วส่วนใหญ่ก็คือซื้อจากเวียดนามหมด เวียดนามขายดีขายดีมากเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยเวียดนามก็เลยไปกว้านซื้อ อ่านะฮะข้าวเปลือกในกัมพูชาเนี่ยเยอะกว่าปกติเท่าตัว
ครับ ครับ
นั่นคือสาเหตุที่ทำให้ ปีนี้เนี่ยเวียดนามเนี่ยสามารถส่งออกได้อยู่ในระดับที่ ในเชิงปริมาณนะฮะค่อนข้างสูงมากเป็นประวัติการของเขาเลยนะ
อืมฟังแล้วเหมือนเหมือนส่งออกเทียมยังไงก็ไม่รู้นะคุณชูเกียรติ
ส่งได้ถึงแปดล้านเนี่ย ฮะเป็นเป็นอะไรที่ที่ไม่ใช่เป็นปีปกติ
ไม่ ครับครับเข้าใจได้
ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็พอดูจาก ตัวเลขที่เขาส่งออกเนี่ยเราก็ยังตกใจว่าเฮ้ยคุณเอาข้าวมาอย่างไรเนี่ย
เอาเยอะแยะพื้นที่ก็มีแค่เนี้ยนะอืม
เอออะไรเงี้ยใช่ครับนะฮะแล้วแล้วอย่างที่ผมผมเรียนว่าการใช้ภายในประเทศเขาเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะฮะบริโภคต่อหัวก็เยอะกว่าบ้านเรานะฮะการทานข้าวทานอะไรเนี่ย ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหทำไมยังมีข้าวเหลือส่งตั้งเป็นแปดล้านตันก็เพิ่งมาเข้าใจว่า
ฮะ
เอ่อมันผ่าน border มานะฮะทางไอ้เอ่อเรียกว่าค้าค้าชายแดนเนี่ยนะโอ้เข้าไปเยอะมากปีนี้
พรมแดนเขาอืม ครับ
ครับ ในขณะที่เวียดนามเองจริงๆเนี่ย ในประเทศเขาเองเนี่ยเน้นปลูกพวกไอ้ข้าวที่มีพรีเมียมมากขึ้น
อ๋อ
อย่างเช่นข้าวหอมข้าวอะไรต่างๆเนี่ยข้าวข้าวขาวพื้นนุ่มข้าวอะไรเงี้ยซึ่งขายได้ราคาดี นะฮะแล้วก็เป็นที่ต้องการของฟิลิปปินส์อะไรเงี้ย นะครับแต่ว่าในเรื่องของข้าวขาวปกติเนี่ย เดี๋ยวนี้แทบจะไม่ค่อยปลูกแล้ว
ครับ
ซื้อกับซื้อจากทางกัมพูชาอย่างเดียว
ถูกกว่า
แล้วผมได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย มัน เอ่อก้าวหน้าไปถึงว่ามีการไปทำเป็น contract farming ในในในกัมพูชาเลยนะ
ฮ่าฮ่า
นะครับไปปลูกข้าวที่เป็นเริ่มเป็นข้าวพรีเมียม นะฮะเป็นข้าวพันธุ์ของเวียดนามเนี่ย
ครับ
แต่ว่าไปปลูกในกัมพูชาเพราะว่า อย่าลืมว่าเวียดนามเนี่ยพื้นที่เพาะปลูกเนี่ยมันมันมีจำกัด
อ่าใช่เฉพาะด้านใต้ใช่ไหม
นะครับส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของอ่ามันเป็นเป็นภูเขาเป็นอะไรซะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มีเอ่อและเริ่มจะมีคนที่เข้าไปทำ contract farming นะฮะพวกโรงสีของเวียดนามอะไรต่างๆแล้วก็พอปลูกเสร็จก็ส่งกลับไป ที่เวียดนาม
ครับ
เพราะว่าเวียดนามเนี่ยเขาไม่มีกฎหมายที่ว่าห้ามนำเข้าข้าว
นั่นเลยครับผมก็สงสัยอยู่ในคุณชูเกียรติทำไมไม่ส่งเข้าไทย
ไม่มีนะฮะไม่ มันไม่เหมือนไทย
อ๋อ
ไทยเนี่ยเรามีกฎหมายว่าห้ามนำเข้าข้าวเปลือกข้าวสาร ทุกชนิด
ฮะ
เข้ามาภายในประเทศเพราะว่าต้องการที่จะ protect ในเรื่องของเกษตรกรไทย
อ่าชาวนาไทยครับ
นะครับไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ราคามันตกต่ำหรือว่าอะไรเงี้ย
อ๋อเดี๋ยวนะคุณชูเกียรติเราไม่ได้มีข้อห้ามใช่ไหมครับว่าเอาเข้ามาแล้วส่งออกไม่เกี่ยวใช่ไหม
แต่ว่า เออไม่มีคือเราไม่มีกฎที่จะเรียกว่าเอ้ยเอาเข้ามาแล้ว
เพื่อการส่งออก
เพื่อการส่งออกเนี่ยแทบจะเรียกว่าไม่มีเลย
ไม่มีเลยอืม
ไม่มีเลยคือคือเป็นข้อห้ามเลย
ครับครับครับ
นะครับว่าห้ามนำข้าวสาร หรือข้าวเปลือกจากต่างประเทศเข้าประเทศไทย
อ่าครับ
นะครับข้าวสารเนี่ยโอเคอาจจะมีได้อย่างข้าวญี่ปุ่นที่มันเข้ามาบ้างแต่ มันมีโควต้า
อ๋อ
แล้วก็มีภาษี นะฮะ
แพงด้วย
ที่ค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับอ่าก็อันนี้ก็คือคือสิ่งที่มันแตกต่างกัน ระหว่างไทยกับกับเวียดนาม
ครับ
ข้าวไทยที่เออมันก็ข้าวจากต่างประเทศที่มันมีไหลเข้ามาตามพรมแดนบางอันนั้นก็คือ smuggling ทั้งนั้น
อ๋อ
คือไม่มีไม่มีเป็นเรื่องถูกกฎหมาย
ฮะฮะ
นะครับในเอ่อในในช่วงที่เวลาข้าวไทยสูงมากๆเนี่ยเกิดราคาเนี่ย อย่างอย่างยกตัวอย่างอย่างเวลาข้าวเหนียวไทยเนี่ยเกิดราคาปีนั้นเนี่ยสูงมากเนี่ยมันก็จะมีข้าวเหนียวมาจากลาวมาจากกัมพูชามาจากอะไรเนี่ยไหลเข้ามา
ครับ
แต่เป็นการไหลเข้ามาที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
ฮะฮะ
นะครับ
ลักลอบลักลอบลักลอบ
ครับอันนั้น ครับลักลอบมากันใช่ครับนะครับ
อืม ครับอ้าวถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเอ่อเราควรจะกังวลใจไหมฮะ
เออจริงๆแล้วผมเฉยๆนะ นะครับกับกับเรื่องเรื่องไอ้ปริมาณอะไรพวกนี้คือถ้าตราบใดถ้าเรายังสามารถที่จะ โครงการส่งออก ของเราได้เนี่ยเจ็ดถึงแปดล้านตันต่อปีเนี่ยผมคิดว่า
ครับ
ก็ก็ ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่น่าเกลียดนะสำหรับประเทศไทย
พอดีพอดีใช้คำนี้ได้ไหมฮะ
ครับพอดีพอดีนะครับเพราะว่าเราเราปลูกปีหนึ่งเนี่ยประมาณยี่สิบล้านตันข้าวสาร
อ๋อ ครับ
นะครับสามสิบสามล้านสามสิบสี่ล้านตันข้าวเปลือกเนี่ยซึ่งทอนมาเป็นข้าวสารเนี่ยอยู่ประมาณยี่สิบล้าน
ยี่สิบล้านอืม
ยี่สิบล้านเนี่ยเราบริโภคภายในประเทศเนี่ยประมาณสักสิบเอ็ดล้าน
โอ้โหเหลืออีกเก้านะฮะอ่า
อ่าสิบเอ็ด สิบสองล้านนะฮะเพราะฉะนั้น
อ่าครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็
ครึ่งต่อครึ่งเลยนะฮะอืม
ส่งออกสักเจ็ดล้านแปดล้านเนี่ยผมว่ามันพอดีพอดี
ครับ
นะครับแล้วก็อาจจะมี carry over stock บ้างเล็กน้อยล้านสองล้านตันซึ่ง ซึ่งก็ถือว่าน่าจะเป็น วิสัยที่ปกติ
ครับ
นะครับเพราะข้าวนี่มันสามเดือนก็ออกมาใหม่แล้ว
นั่นน่ะสิคนทั่วไปไม่รู้นึกว่าเก็บไปได้นานไม่ใช่นะฮะอืม
ใช่ไหมครับ จำเป็น อ่ามันไม่จำเป็นที่ต้องมาเก็บอะไรกันมากมาย
ครับ
นะฮะเพราะเราเป็นประเทศที่เราเราปลูกข้าวได้ดี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมานั่งเก็บทีสี่ห้าล้านตัน
อืม
ในประเทศอะไรเงี้ยไม่จำเป็น
ครับ
ครับ
ครับทีนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผมจะใช้คำว่าเราพอกินแน่นอนที่เหลือเราส่งออกถ้าเราสบายใจในจุดนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องไปซีเรียสกับเรื่องอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามเลยสิครับคุณชูเกียรติครับ
ไม่อ่าอย่าไปซีเรียสเลยครับจริงๆเราก็ไม่ไม่ได้ไปซีเรียสเพราะว่ามันแต่ละปีมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะฮะ
ใช่ไหมฮะ ฮะ
เอ่อเอ่อเอ่อ อะไรต่างๆมันก็ มีอะไรที่มันปรับเปลี่ยนไปทุกๆปีไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
เมื่อก่อนเราเคยครองแชมป์ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
ที่หนึ่งมาตลอดอ่าตอนนี้กลายเป็นอินเดีย โอ้ขึ้นไปแบบว่าชนะขาดไปเลยอะไรเงี้ย
ครับ ในเชิงปริมาณนะฮะย้ำอีกครั้ง
ส่งออกปียี่สิบล้านตันเงี้ยเราเราเราไม่สามารถ
อืม
เพราะเราไม่สามารถปลูกได้เยอะขนาดนั้นอินเดียเขาปีหนึ่งก็ปลูกประมาณโอ้ นะฮะพอเรามาเป็นข้าวสารเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าล้านตันหนึ่งร้อยสี่สิบล้านตันเงี้ย
โอ้โห
เราเราเราไม่สามารถที่จะไปเราไม่มีพื้นที่
ครับ ครับ
เยอะขนาดนั้นที่จะสามารถที่จะทำได้นะครับ
อืมครับ
อะไรประมาณนั้นครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหันมามองตัวเองว่าเราจะบริหารจัดการตรงนี้อย่างไรเพื่อให้ชาวนาอยู่ได้แล้วก็ทางคุณชูเกียรติก็ต้องอาศัยฝีมือหน่อยนะฮะตรงนี้
เออคือตรงตรงนี้เป็นเป็นสิ่งที่เราพยายามผลักดันเอ่อทางทางราชการอยู่ตลอดนะ
ครับ ครับ
ว่าหนึ่งเนี่ยมันต้องมีวาไรตี้ของข้าวให้มันมากขึ้น
อืม
นะครับเอ่อต้องมีข้าวพื้นนุ่มข้าวอะไรที่ให้เหมือนเวียดนามจริงตอนนี้กลายเป็นเราต้องมานั่งเรียนแบบเวียดนามอ่ะ
ครับครับ
คือคือมันเป็นอะไรที่ตลกมากเลยไม่เคยคิดเลยว่าว่า เออเราตอนนี้เนี่ยเราต้องไปทำอะไรที่ตามหลังเขา นะครับเพราะว่าจริงๆเราเนี่ยเราเราละเลยเรื่องของภาคการผลิตเรานานมากอย่างที่ผมเคยพูดไป
ครับ
นะครับเรามัวแต่โซพลาวในสิ่งที่เรามีอยู่
อื ม
นะครับแต่ว่าคนอื่นเขาปรับปรุงเขาทำอะไรในเรื่องของเอ่อสินค้าเขาเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ market share ของเราตรงเนี้ยมันก็ เอ่อในภายภาคหน้าผมว่ามันก็หดไปเรื่อยๆนะ
ฮะ
ฮะแล้วก็ต้นทุนการผลิตของบ้านเราก็สูงกว่าบ้านเขา
ครับ
นะครับเอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าแรงเครื่องอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยมันแพงกว่าเขาหมด
อืม
นะครับโลจิสติกของเราก็แพงกว่าอะไรพวกนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไอ้ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของทำยังไงที่เราจะต้องมีพันธุ์ข้าวใหม่ๆที่ให้ผลผลิตต่อไร่เนี่ยเป็นพันกิโล
ฮะ
ขึ้นไปเนี่ยนะครับอะไรต่างๆเนี่ย แทนที่จะต้อง ในปัจจุบันเนี่ยที่เฉลี่ยทั้งประเทศอยู่ประมาณสักสี่ร้อยกว่ากิโลเงี้ยนะครับเวียดนามเขาประมาณสักเกือบเก้าร้อยกิโลเฉลี่ยทั้งประเทศ
ครับ
แต่ของเราเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งของเขาอะไรเงี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันต้องแก้ไขให้ได้
อืม
นะครับเพราะถ้าแก้ไขได้ปุ๊บเนี่ย เราไม่ต้องขายแพงมากแต่เกษตรกรก็มีรายได้ อาจจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำไป
ครับ
จริงไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาได้ ผลผลิตเนี่ยต่อไร่สูงขึ้นมาอีกเท่าหนึ่งเนี่ย มันก็
ก็โอเค
มันก็มันก็ทำให้ฮะรายได้เขาดีขึ้นถึงแม้จะขายราคาถูกถูกกว่าเดิมบ้างอะไรเงี้ยแต่มันก็สามารถไปแข่งขัน
พื้นที่เท่าเดิม ครับ
ในต่างประเทศ ได้อย่างยั่งยืนนะฮะอันนี้นี่นี่เป็นสิ่งที่เราอยากเห็น
อืม ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมสนใจที่คุณชูเกียรติบอกว่าใช้คำว่า
ในอนาคต
variety ใช่ไหมฮะไอ้ตรงเนี้ยเอ่อตลาดในต่างประเทศเนี่ยมันมันจำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นไหมเพราะว่ามันจะทำให้เรามีทางเลือกมากขึ้นแล้วผู้บริโภคเองซึ่งอยู่ในต่างประเทศเขาก็จะมีทางเลือกมากขึ้นด้วยหรือเปล่าคุณชูเกียรติครับ
ใช่ครับใช่จริงๆเดี๋ยวนี้เนี่ยผู้บริโภคเนี่ยก็ต้องก็ต้องบอกว่า เขามีทางเลือก
เยอะมากเยอะมากอืม
มากกว่า เดิมเยอะในเรื่องของข้าว นะครับเมื่อก่อนข้าวคือข้าวแต่ทีนี้ทุกคนก็อยากทานเออข้าวที่มีพื้นนุ่ม
ฮะ
ข้าวที่เออเนี่ยนะฮะมีมีความหอมแต่ไม่ได้แพงเหมือนข้าวหอมมะลิ
เออ
อะไรต่างๆซึ่ง มันเอ่อเวียดนามสิ่งที่เขาทำมามันตอบโจทย์เขา
ครับ
เวียดนามมีพันธุ์ข้าวหอม ที่สามารถปลูกได้ทั้งปี นะครับ เอ่ออย่างลูกค้าเนี่ย ที่ผมไปไปถามต่างประเทศว่าเอ้ยทำไมเดี๋ยวนี้ซื้อข้าวหอมไทยน้อยลงนะ ฮะ เขาบอกว่าข้าวหอมไทยหนึ่งแพง
แพงอืม
สอง เอ่อในเรื่องของกลิ่นในเรื่องของอะไรเนี่ยซึ่งจริงๆพรีเมียมของข้าวหอมคือมีกลิ่นหอม
มันต้องหอมอะฮะใช่
แต่ข้าวหอมไทยเนี่ยเดี๋ยวนี้กลิ่น ไม่ค่อยหอม
ครับ
แล้วก็ นะฮะถ้าเอ่อเป็นช่วงกลางฤดูหน่อยเนี่ยอ่ะเก็บสมมติว่าอย่างต้นปีอาจจะหอมพอมาถึงกลางปีเนี่ยจบละความหอมไม่มีเลย
อืม
อะไรเงี้ยในขณะที่ข้าวเวียดนามเนี่ยข้าวหอมปลูกได้ทั้งปี
ครับ
ถ้าเป็นวาไรตี้เป็นพันธุ์ข้าวที่สามารถปลูกทั้งปีนะฮะสามสี่เดือนออกมาแล้วสามสี่เดือนเพราะฉะนั้นเขาหอมตลอด เป็นข้าวใหม่ตลอดของเรานี่มันข้าวเก่าละอะไรเงี้ยนะครับเออเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แตกต่างแล้วก็ขายถูกกว่าด้วย
ครับ ฮ่าฮ่าฮ่า
อ่าตันหนึ่งร้อยกว่าสองร้อยเหรียญเนี่ย เขาก็ถามผมกลับว่าแล้วเป็นคุณคุณจะเลือกอะไร
อืม
นะครับแล้วก็ไอ้ ข้าวหอมของเวียดนามเนี่ย เดี๋ยวนี้คนบริโภคก็ถือว่าโอเคก็ก็ติดรสชาติแล้ว
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็เป็นอะไรที่แล้วผมจะมาซื้อข้าวไทยทำไม
อืม
เขาก็ถามกลับ นะครับผมซื้อนั้นแล้วผมกำไรดีกว่าด้วย
อ๋อ
ผมขายได้มาจิ้นดีกว่าอีก เพราะว่าก็ถือว่าเป็นข้าวหอมนะคนก็ยังอาจจะขายถูกกว่านิดนึง
ครับ
กว่าข้าวหอมไทยแต่ว่าคนก็ซื้อ นะครับแล้วก็เออคนก็ชอบเพราะว่าเออมันกลิ่นหอมดีอะไรเงี้ยมันก็ยังอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวนี้ความนุ่มความอะไรเนี่ย
อืม อืม
มันไม่มีอะไรแตกต่างนะครับ
เหรอฮะเออ
คือจริงๆพันธุ์ข้าวเนี่ย คือถ้าเราศึกษากันจริงๆเนี่ยมันทำได้หมดนะครับ
ครับ
นะครับเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยมันในเรื่องของการตัวการที่จะทำพันธุ์ใหม่ผสมพันธุ์ออกมาเนี่ยมันทำได้หมดทุกอย่าง นะเพียงแต่ว่าเราจะทำไม่ทำ นะฮะ
อืม
เพราะว่าเงินบ้านเราไปใช้กับเรื่องราคาซะเยอะ
อืม
ใช่ไหมไปประกันไปเอ่อจำนำไปอะไรเงี้ย
มันไม่สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงอืม
ครับคือไปช่วยเกษตรกรในเรื่องของเรื่องของระยะสั้นน่ะ
ก็เลยไม่พัฒนาฮะ
ครับแต่ในเรื่องของระยะยาวเนี่ยโอ้โหถ้า ถามว่าเม็ดเงิน จำนวนนั้นเนี่ยเป็นแสนแสนล้านเนี่ยถ้าเป็นลงในเรื่องของ infrastructure
อ่า
ทำในเรื่องของนะฮะ
อาร์ แอนด์ดี อืม
เอ่อชลประทานทำอะไรเนี่ยแล้วก็ทำเรื่อง อาร์ แอนด์ ดี เนี่ย
ครับ
บ้านเราเนี่ยใช้เงินในเรื่องของการศึกษาวิจัยเนี่ย
น้อยไป
เรื่องข้าวเนี่ย
อืม
ปีหนึ่งเนี่ยไม่ถึงร้อยล้าน
ครับ
เอ่อเชื่อไหมครับเวียดนามมีใช้มากกว่าเราเนี่ย สามสิบเท่า
อืม
ในเรื่องเขาใช้สามพันล้าน แต่ในสามพันล้านเขาโอ้โหเขาคุ้มค่ามากเลย กับกับสิ่งที่เขาได้รับในปัจจุบัน
ครับครับ ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่เป็นเป็นกรณีศึกษาให้เราเห็นเลยว่าว่า
อ่ะ ครับ
เราเราควรจะต้องทำอะไรต่อไป
อืมครับอ่ะฝากไว้นะครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับคุณจูเกียรติครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ได้ครับครับสวัสดีครับ
กับคุณจูเกียรติโอภาสวงศ์นายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยนะครับพูดถึงเรื่องของ เอ่องานวิจัยเกี่ยวกับข้าวเนี่ยคุณผู้ฟังครับถ้าใครมีโอกาสผมไม่ได้โปรโมทนะเพียงแต่ว่าเคยเห็นมาด้วยตัวเอง มีโอกาสเนี่ยท่านไปที่ท่าอากาศยานสุโขทัยนะครับที่นั่นเนี่ย เขาจะมี ข้าวสีแปลกๆที่เราไม่เคยเห็นในท้องตลาดทั่วไปนะครับมีทั้งข้าวสีม่วงสีนู่นสีนี่เป็นที่รวมของงานวิจัยเกี่ยวกับข้าวนี่เยอะมากเลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดใครไปเครื่องเนี่ยลงที่ท่าอากาศยานที่นั่นท่านจะเห็นว่า น่าซื้อมาลองดูนะฮะว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง นะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยกันหน่อยเกี่ยวกับเรื่องราว ของ บอนด์ยีลด์ อายุสิบปีของสหรัฐนะครับพุ่งขึ้นมาแตะระดับสูงสุดในรอบกว่าสิบห้าปีด้วยกันเกิดอะไรขึ้นพูดคุยกับคุณอริยา ติรณประกิจรองกรรมการผู้จัดการสมาคมตราสารหนี้ไทยหรือว่าไทย บี เอ็ม เอ นะครับในช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินครับส่วนคำถามวันนี้ถามคุณผู้ฟังว่า สลากออมสินสองปีซึ่งมีให้เลือกออมทั้งแบบที่เป็นใบสลากแล้วก็แบบสลากดิจิตอลนะครับแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินนะครับตอนนี้ได้ออกแคมเปญพิเศษออมสบายลุ้นสนุก โดยมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลมูลค่ารวมทั้งสิ้นเนี่ยแปดสิบล้านบาทด้วยกันนะครับแบ่งเป็นรางวัลที่หนึ่งมูลค่าสามสิบล้านบาทแล้วก็รางวัลพิเศษมูลค่าห้าสิบล้านบาท คำถามคือว่าการออกรางวัลพิเศษมูลค่าห้าสิบล้านบาทเนี่ยนะครับ จะมีการออกรางวัลเมื่อไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับ เดี๋ยวเราพักกันตรงนี้นะครับสักครู่ครับ